ไม่แน่นะ คนที่มาสมัครงานกับคุณอาจเป็นลูกสาวท่านประธานก็ได้
ใครกันลูกสาวท่านประธาน Why did you learn English?
I learn English from online.
หรือว่าจะเป็นแม่บ้านที่ชื่อเฟิร์น เห็นทำหน้าตาซื่อๆ หรือว่าจะเป็นออมสิน ว่าแล้วมิน่าล่ะนางดูรวยผิดปกติ ก็เป็นไปตามกลไกของบริษัทนะคะคุณธนบูรณ์ พนักงานที่ไม่พ้นโปรออยก็ไม่เอาไว้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่ที่ออกไปก็จะเป็นตำแหน่งที่ไม่สำคัญทั้งนั้น
ผมว่าไม่ใช่อ่ะ ไม่มีพนักงานตำแหน่งไหนในบริษัทที่ไม่สำคัญ ไม่ว่ารปภแม่บ้านหรือแม้กระทั่งตัวคุณ ทุกตำแหน่งมันก็สำคัญทั้งนั้นแหละ
ค่ะ คุณธนบูรณ์ ออยจะระวังเรื่องนี้ให้มากขึ้นค่ะ กรอกใบสมัครให้เรียบร้อยนะคะ ระบุตำแหน่งและเงินเดือนให้ชัดเจนด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปากกาหยิบได้เลยนะคะ 10 บาท หยิบไปแล้วไม่รับคืนนะคะ มาสมัครฝ่ายบัญชีเหรอเนี่ย อนาคตไกลเงินเดือนสูงนะ แม่บ้าน เธอเรียนไม่จบเหรอ อย่างว่าแหละเนาะสมัยนี้ทุกอย่างต้องใช้เงิน แต่อยู่นี่เก็บหอมรอมริบเดี๋ยวก็ตั้งตัวได้
ค่ะ
แต่พนักงานบัญชีเงินเดือนสูง อาจจะต้องจ่ายเงินเยอะหน่อยนะ
อ๋อ ค่าค้ำประกันเหรอคะ ถือว่าถูกเลยนะคะเนี่ย
ไม่ใช่จ้ะ เป็นเงินค่าดำเนินการ ฉันต้องดำเนินการหลายขั้นตอน มันเลยต้องมีค่าใช้จ่าย ไม่งั้นเธอก็จะไม่ได้ทำงานที่นี่
อ๋อ สรุปค่าแปรเจี๊ยะไม่จ่ายไม่ได้เข้าทำงาน
ก็ฉลาดดีนี่ อยู่เป็นนะเรา
เออแล้วแม่บ้านต้องจ่ายเท่าไหร่คะ
4,500แม่บ้าน
ขอผ่อนได้ไหมคะเดือนละพัน
อืม ก็ได้ เห็นใจกัน อ้าวแม่บ้านเหมือนกันเหรอ ไม่ต้องดูอะไรมาก 4,500
เออ หนูไม่มีเงินหรอกค่ะ หนูขอสมัครตามคุณสมบัติได้ไหมคะ แบบที่ไม่ต้องยัดเงินนะคะ
ไม่ยัดเงินเหรอ ก็ได้ คุณสมบัติไม่ผ่าน
เออ ขอโทษนะคะ คุณสมบัติหนูไม่ผ่านยังไงเหรอคะ
คุณสมบัติที่ฉันต้องการ คือแม่บ้านต้องพูดภาษาอังกฤษได้
แต่หนูก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ
ไม่เป็นไร ฉันอนุโลมให้คุณนิว
โทษนะคะ แม่บ้านต้องพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ ได้ไหมล่ะ
จ่ายไปเถอะ จะได้จบๆ ไม่
ไหนลองแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษสิ Please hurry up.
สวัสดีค่ะ My name is น้ำฝนชุตินันท์ชัยบุญ I am from Chiang Mai and today I would like to apply the position of housekeeper. I'm looking forward to work with you.
เท่าไหร่นะคะ10,000เดี๋ยวหนูโอนให้ก่อน แม่รีบพาพ่อไปหาหมอนะ รักแม่นะ
สิ้นเดือนแล้วไหนล่ะที่จะผ่อนฉัน
คุณออย หนูขอผัดผ่อนไปก่อนได้ไหมคะพอดีพ่อหนูไม่สบาย
โอ๊ย เดือนนี้พ่อ เดือนหน้าแม่ และเดือนต่อไปใครจะป่วยอีกล่ะ เธออย่ามาหัวหมอกับฉันนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณออย หนูเดือดร้อนจริงๆค่ะ หนูมีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินจริงๆนะคะ
ถ้าเธอไม่จ่าย เธอก็คงไม่พ้นโปรเหมือนกับ
เดี๋ยวหนูจ่ายให้เองค่ะ
คุณออม
เงินค่าแปะเจี๊ยะของสองคนนี้ หนูจ่ายให้เองค่ะ
ดี แบบนี้ฉันชอบ และอย่าลืมรักษาคำพูดด้วยล่ะ
ขอบคุณนะคะคุณออม
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เรื่องทุกอย่างต้องได้รับการสะสาง
นี่คุณออย เรื่องที่คุณเปลี่ยนพนักงานใหม่บ่อยๆ เรื่องมันไปถึงสำนักงานใหญ่แล้วนะ ตอนนี้ท่านประธานได้ส่งลูกสาวเข้ามาตรวจงานที่สาขาคุณด้วย ไม่แน่นะ คนที่มาสมัครงานกับคุณอาจเป็นลูกสาวท่านประธานก็ได้ คุณระวังตัวไว้ด้วยแล้วกัน
แล้วออยจะทำยังไงดีคะคุณธนบูล คุณธนบูล คุณธนบูล ใครกันลูกสาวท่านประธาน หรือว่าจะเป็นแม่บ้านที่ชื่อเฟิร์น เห็นทำหน้าตาซื่อๆ น่าจะใช่ ไม่น่าใช่ หรือว่าจะเป็นออมสิน ว่าแล้วมิน่าล่ะนางดูรวยผิดปกติ
ฮัลโหลต้า ว่าไง ส้มตำร้านเดิมนะ ไม่เลี้ยงแล้ว เออเออได้ แล้วเจอกัน
ไม่น่าใช่ ลูกสาวท่านประธานน่าจะดูไฮโซกว่านี้ เชิญค่ะ
ขออนุญาตค่ะ หนูจะขอมาเก็บขยะแล้วก็ทำความสะอาดห้องค่ะ
ที่แท้ก็น่าจะเป็นเธอนั่นเอง นี่แม่บ้าน เธอรู้ภาษาอังกฤษได้ยังไง Why did you learn English?
อ๋อ I learn English from online. คุณออยมีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรละ ทำงานต่อเถอะ โอ้ย
ผมว่าแล้วทำไมคุณถึงเปลี่ยนพนักงานบ่อย ที่แท้คุณก็เรียกเก็บค่าสมัครงานนี่เอง
คุณธนบูลรู้ได้ยังไงคะ ใครฟ้องคุณธนบูลคะ
ฉันเอง ตกใจเหรอคะคุณออย
ถ้าคุณออมไม่บอกผม ผมก็ไม่รู้หรอกว่าคุณน่ะโกงบริษัท
ที่แท้ก็เป็นคุณออมเองเหรอคะที่เป็นลูกสาวท่านประธาน ออยขอโทษค่ะ
ไม่ต้องว่าขอโทษฉันหรอกค่ะ เพราะฉันไม่ใช่ลูกสาวท่านประธาน
ฮะ ไม่ใช่ลูกสาวท่านประธาน
คุณออมเขาไม่ได้เป็นลูกสาวท่านประธานหรอก เขาเป็นเพื่อนผมสมัยเรียนบังเอิญเราได้เจอกัน ก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง
แล้วใครล่ะ ใครคือลูกสาวท่านประธาน
ทำไมเหรอคะ เวลาทำผิดใจมันร้อนรุ่มเหมือนตกนรกเหรอคะ ถึงได้กระวนกระวายใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแบบนี้
คุณเฟิร์นที่แท้ก็เป็นคุณเฟิร์นเองเหรอคะ ลูกสาวท่านประธาน
เรื่องนี้จะลงโทษยังไงดีครับ คุณน้ำฝน
ตามหลักมนุษยธรรม ขูดรีดคนที่เดือดร้อน และถ้าตามกฎของบริษัท
คุณน้ำฝน
โกง บทลงโทษคือ ไล่ออกสถานเดียว
คุณน้ำฝน อย่าเอาออยออกเลยค่ะ ออยขอโทษค่ะ ออยผิดไปแล้ว
คุณออม เดี๋ยวคุณมาเป็นผู้จัดการใหม่เลยนะ จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะคุณน้ำฝน จ้าไม่เป็นไร ส่วนคุณเฟิร์น ต่อไปนี้คุณก็ไม่ต้องจ่ายค่าแปะเจียแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
จำไว้นะคะ คนที่จะเป็นหัวหน้าคนได้ ก็ต้องปฏิบัติตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดี ให้ลูกน้องเคารพนับถือ ไม่ใช่คอยหาโอกาส รีดไถลูกน้อง คดโกงองค์กร เพื่อเอาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน